สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Door to the Night เมื่อสาวสวยเข้ามาดูแลชายแก่ที่กำลังจะตาย เธอได้ยั่วยวนจนชายแก่กลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ในใจของเธอนั้นได้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แล้วเรื่องราวของหนังจะลงเอยเช่นไร เชิญรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีของอร่อยมาแนะนำไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน ไม่ว่าคุณจะทำเป็นกับแกล้มกับข้าวหรือกินเล่น เลือกทอดหรือย่างไส้กรอกจะมีความนุ่มเด้งอร่อยและสีสันสวยงามน่ารับประทาน ที่สำคัญมีอย.สะอาดถูกหลักอนามัย อร่อยแท้แน่นอนต้องไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน บอกว่ามาจาก BT2 Movie มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หนังได้เปิดมาที่งานศพของผอ.นักข่าวที่มีฝีปากจัดจ้านได้เข้ามาเหน็บแนมหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยดูแลผอ.และเธอเนี่ยก็มีชื่อว่ายอนวานะครับ หมอเนี่ยก็ได้บอกกับนักข่าวว่าผอ.เนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งและจะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพียงหกเดือนเท่านั้น แต่สาเหตุการตายน่ะมันไม่ใช่เพราะโรคมะเร็ง แต่ตัวของผอ.ได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองโดยการแขวนคอตาย ต่อมานักข่าวจอมเหน็บแนมได้เข้ามาหายอนวาและถามถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอ เพื่อที่เขาจะนำเรื่องราวไปเขียนในนิตยสาร แล้วตัวหนังก็ได้เล่าย้อนไปเมื่อหนึ่งปีก่อน ยอนวาได้เข้ามาสมัครดูแลผอ.ผอ.ก็ได้บอกเงื่อนไขกับยองวาไปว่าจะต้องเช็ดปัสสาวะและอุจจาระและจะต้องอาบน้ำให้เขาวันละสองครั้ง แต่ทว่ายองวาลาออกก่อนกำหนด สัญญาจ้างจะถือว่าเป็นโมฆะและจะไม่ได้ตังค์แม้แต่บาทเดียว ทางยองวาก็บอกว่าเธอเนี่ยทำไม่ได้ พอยองวาได้ทำอาหารมื้อแรกผอ.ที่เป็นคนเรื่องมากเขาได้คายอาหารและปัดจานทิ้งกระจุยกระจายเลยนะครับ จากนั้นผอ.ก็ได้ให้ยองวาเนี่ยไปนวดให้ ทั้งที่รู้ว่ายอนวาเนี่ยเจ็บมือจากการที่เธอเนี่ยถูกเศษจานบาด คืนนั้นผอ.ก็ได้สะดุ้งตื่นเพราะหิวน้ำ แต่พอหันไปเจอยอนวาที่นอนหลับผอ.จึงสาดน้ำใส่และต่อว่ายอนวา เช้าวันต่อมายอนวาเนี่ยก็เริ่มทำอาหารถูกปากผอ.ขึ้นมาแล้วนะครับ ตกดึกคืนนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้มางานเลี้ยง เพื่อนคนหนึ่งก็ได้แซวผอ.ไปว่านายเนี่ยดูดีขึ้นเพราะได้สาวสวยมาดูแลนี่เองผอ.เนี่ยจึงบอกกับเพื่อนๆไปว่ายอนวาน่ะเป็นแค่เลขา จากนั้นเพื่อนของผอ.เนี่ยก็ขอให้ยอนวาขึ้นไปร้องเพลง เธอได้ร้องเพลงอย่างไพเราะ จนผอ.เนี่ยถามว่าเพลงเนี่ยใครเป็นคนสอนให้เธอร้อง ยอนวาได้ตอบกลับไปว่าคนรักที่เสียไปเป็นคนสอนเพลงนี้ให้กับเธอ คือเมียของผอ.เนี่ยมักจะชอบร้องเพลงนี้ให้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับ วันต่อมาขณะที่ยองวาเนี่ยกำลังตัดเล็บให้กับผอ.ผอ.เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าเธอไม่เบื่อบ้างหรือไงที่ต้องมาอยู่กับคนแก่ใกล้ตาย ยอนวาจึงตอบกลับไปว่าเธอได้ตัดสินใจเลือกทางนี้แล้วผอ.ได้มองไปที่ยอนวาแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าเขาเนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าว่าอาการของมะเร็งเนี่ยก็ได้ลุกลามไปที่กระเพาะผอ.ก็ต้องอยู่อย่างทรมาน ขณะนั้นยอนวาเนี่ยก็ได้มาเคาะห้องผอ.บอกให้เธอไปเตรียมชุดสูทเพราะจะไปถ่ายรูป แต่ถ้าว่ารูปที่ผอ.ถ่ายเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในงานศพ ยอนวาที่เห็นรูปถ่ายก็รู้ได้ทันทีว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับผอ.เธอจึงรีบวิ่งกลับบ้าน ทางผอ.ที่อยู่คนเดียวก็ได้คิดสั้นและแขวนคอตัวเอง ขณะที่ผอ.กำลังจะจากไปอยู่ภพหน้า ทางยอนวาเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แล้วเธอก็ได้บอกชอบผอ.
หลังจากที่ช่วยมาได้ผอ.ก็ไม่สามารถดื่มน้ำเองได้ยอนวาจึงป้อนน้ำทางปากให้กับผอ.และเธอก็ได้ขอร้องให้ผอ.ใช้ชีวิตอยู่กับเธอจากคำพูดนี้ของยองวา มันทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีกครั้ง ทั้งคู่ได้ออกไปใช้ชีวิตไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่ทว่าในตลาดพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ได้พูดลับหลังยองวานะว่าเธอเนี่ยหวังฮุบสมบัติของผอ.ต่อมายอนวาเนี่ยก็ได้ชมเมียของผอ.ว่าสวย แถมยังมีลูกชายเรียนเก่งอีกต่างหาก คือเมียและลูกชายเนี่ยได้จากผอ.ไปหมดแล้วนะครับ พอถึงเวลาที่หมอนัดผอ.ก็ได้รับข่าวดี ตอนเนี้ยมะเร็งได้หยุดลุกลามผอ.จะมีชีวิตอยู่ได้มากกว่าหกเดือน เขาดีใจมากจึงจับไปที่มือของยองวา แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปฉลองกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งผอ.ได้กินปลาดิบแบบไม่ยั้ง ยอนวาที่เป็นห่วงก็ได้ห้ามกินปลาดิบ เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพคนที่เป็นมะเร็ง แต่ผอ.ก็ยังดื้อรั้นที่จะกิน แถมยังดื่มอีกต่างหาก พอทั้งคู่กลับมาถึงบ้านผอ.เนี่ยก็จะขืนใจยองวา เธอจึงพูดออกไปว่าคุณแค่ต้องการฉันเพียงว่าแค่ระบายอารมณ์สินะ จากคำพูดเนี่ยมันก็ทำให้ผอ.เนี่ยหยุด แล้วยองวาเนี่ยก็ได้พูดว่าที่ผอ.ต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะเหล้า ตัวเธอเองก็มีส่วนผิดที่ไม่ดูแลผอ.ให้ดี ทางผอ.เนี่ยก็ได้รำพึงรำพันคนเดียวนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เมา สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยก็เพราะชอบยองวา แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบัน นักข่าวก็ได้ตามมาสืบเรื่องของยองวากับหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวก็ได้เล่าว่ายองวาเนี่ยเรียนตอนกลางวันแล้วก็ทำงานตอนกลางคืน แถมยองวาเนี่ยยังเรียนดีอีกต่างหาก จากนั้นนักข่าวก็ได้ตามไปที่ทำงานเก่าของยองวา และถามเรื่องราวจากเพื่อนร่วมงานของเธอ เพื่อนร่วมงานน่ะก็ได้เล่าให้ฟังว่าคนรักของยองวาเนี่ยได้ตายไป จากนั้นเธอเนี่ยก็ได้ลาออกจากงาน ด้วยความอยากเผือกของนักข่าวเนี่ยเขาก็ได้มาหายองวาที่บ้าน ยองวาได้พานักข่าวเข้าบ้านและชวนดื่ม ส่วนเหล้าที่ยองวาให้นักข่าวดื่มเนี่ยเธอเป็นคนทำมันขึ้นมาเองนะครับ แล้วหนังก็ได้ตัดมาตอนที่ยองวาเนี่ยดูแลผอ.วันนั้นผอ.ก็ได้โวยวายเรื่องอาหารที่ยองวาทำมาให้กิน ตกดึกยองวาก็ได้พูดกับตัวเองว่าเธอเนี่ยไม่ควรทำแบบนี้ แต่มันก็หยุดไม่ได้แล้ว ขณะนั้นผอ.ก็ได้มาขอขอความช่วยเหลือจากยองวา ทางยองวาที่เปลี่ยนชุดอย่างช้าๆ โดยไม่สนใจอาการป่วยของผอ.ที่กำลังกำเริบ พอยองวาได้เปลี่ยนชุดเสร็จชุดของเธอเนี่ยก็ได้รัดรูป ตอนนี้ท่าทีของเธอก็ได้เปลี่ยนไป จากที่เคยใส่ใจผอ.กลับกลายเป็นเฉยชา ยองวาได้จับผอ.มานอนหนุนตักแล้วก็ป้อนยา จากนั้นก็ได้ไปอาบน้ำพร้อมกัน ตอนนี้ยองวาก็ได้พูดยั่วยวนผอ.มากเลยนะครับ ตัดมาที่ปัจจุบัน ยองวาได้เล่าถึงชายคนรักให้กับนักข่าวฟัง เธอได้พบกับจองวานในที่ทำงาน วันนั้นยองวาก็ได้เมาหนักมาก แต่ก็ได้จองวานน่ะเข้ามาดูแลเธออย่างดี แล้วนั่นน่ะก็ทำให้เธอน่ะตกหลุมรักจองวานเลยนะครับ แล้วหนังก็ได้ตัดกลับมาที่นักข่าว เขาเนี่ยได้ดื่มหนักมากจนเผลอหลับไป พอสะดุ้งตื่น นักข่าวก็ได้เห็นยองวากำลังนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ ยองวาก็ได้บอกกับนักข่าวว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้ฆ่าใคร แล้วเธอก็ได้เล่าว่าตอนนั้นจองวานน่ะได้มาบอกลาเธอ พอนักข่าวได้ยินอย่างนั้น เขาเนี่ยก็ได้โน้มตัวเข้าไปจูบจองวา แล้วทั้งคู่ก็ได้โอ๊ะบะบะกัน เช้าวันรุ่งขึ้น นักข่าวเนี่ยก็ได้บังเอิญหยิบนิตยสารเล่มหนึ่งขึ้นมาดู ในนั้นน่ะก็เป็นข่าวการตายของจองวาน นักข่าวน่ะจึงนึกขึ้นมาได้ ในงานศพของจองวาน เขาได้เห็นผอ.นั่งเฝ้าโลงศพของลูกชายเพียงคนเดียว แล้วหมอเนี่ยก็ได้บอกว่าลูกของผอ.เนี่ยได้ถูกรถชนจนเสียชีวิต และหญิงสาวที่กำลังนั่งก้มหน้าร้องไห้เนี่ยก็คือยองวา เธอได้นึกถึงเรื่องราวที่ผอ.เนี่ยเคยมีปากเสียงกับจองวาน ผอ.ได้สั่งจองวานไม่ให้คบกับผู้หญิงที่ทำงานตอนกลางคืน เพราะมันจะทำให้ผอ.เนี่ยเสียชื่อเสียง แต่จองวานเนี่ยก็ไม่ยอมฟัง จนผอ.เนี่ยไล่ให้เขาไปตายซะ ต่อมาผอ.ก็ได้ส่งคนเนี่ยมาขืนใจเธอต่อหน้าต่อตาจองวานเลยนะ จองวานไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลย เขาก็ได้แต่ขอโทษ จองวานที่รู้สึกผิดอย่างรุนแรง เขาก็ได้เดินไปที่ถนน แล้วจองวานก็ได้ถูกรถชนจนเสียชีวิต ทางด้านนักข่าวก็ได้เข้ามาถามกับเพื่อนร่วมงานสาวของยองวา เพื่อนสาวเนี่ยก็ได้เล่าว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ยองวาเนี่ยเสียคนรักไป ยองวาเนี่ยก็ได้กลับไปอยู่กับชายแก่ที่ปูซาน แต่ตอนนี้ชายแก่ที่เธอดูแลเนี่ยก็ตายไปแล้ว คือชายแก่ที่เพื่อนสาวพูดถึงเนี่ยก็คือผอ.นั่นแหละครับ นักข่าวได้ย้อนกลับมาหายองวาอีกครั้ง ครั้งนี้นักข่าวเนี่ยก็ได้บังเอิญเห็นสมุนไพรที่ยองวาเนี่ยตากไว้ แล้วสมุนไพรนี้ยองวาเนี่ยก็ได้เคยทำมาเป็นเหล้าให้เขาดื่ม ด้วยความสงสัยของนักข่าวจึงไปถามกับคนขายสมุนไพร คนขายเนี่ยก็ได้บอกว่าสรรพคุณของมันน่ะมีฤทธิ์มากกว่าไวอาก้าซะอีก และถ้าดื่มมันเข้าไปมากๆ จะทำให้เห็นหญิงสาวน่ะสวยขึ้น จากผลของสมุนไพรที่ยองวาเคยให้ผอ.ดื่มเป็นประจำ มันส่งผลให้ผอ.เนี่ยตกหลุมรักยองวาและสวมแหวนให้กับเธอ ในตอนเนี้ยผอ.ก็พยายามเอาอกเอาใจยองวานะ แต่ยองวาเนี่ยก็ไม่สนใจ เธอเนี่ยก็ได้แต่งตัวสวยออกไปข้างนอก ทางด้านผอ.ก็ได้แต่นั่งเฝ้ารอยองวากลับมา คืนนั้นอาการของผอ.เนี่ยก็ได้ทรุดหนัก ยองวาเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลตามปกติ ผอ.เนี่ยก็ได้พยายามขอร้องให้ยองวาอยู่ด้วย โดยแลกกับบ้านและเงินบำนาญของเขา แต่ยองวาก็ไม่สนใจ จู่ๆยองวาเนี่ยก็ได้เรียกผอ.ว่าพ่อ ทางผอ.ที่ได้ยินถึงกับสตันไปเลยนะ ในตอนนั้นผอ.ก็ได้โทรมาบอกกับเธอว่าให้เลิกยุ่งกับจองวานซะ ผู้หญิงตอนกลางคืนไม่ควรทำให้ลูกของเขาเสียอนาคต แถมยังบอกไปอีกว่าชีวิตของเธอน่ะมันก็แค่ดื่มเหล้าแล้วก็ขายรอยยิ้ม ยองวาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าคุณน่ะยังไม่เคยเจอฉัน ทำไมถึงตัดสินใจและว่าฉันแบบนี้ ทางผอ.ที่ได้รู้ความจริง เขาได้เดินมาเสียใจต่อหน้าลูกเมียและลูกชาย เช้าวันต่อมาผอ.เนี่ยได้ขอให้ยองวาอาบน้ำให้ จากนั้นผอ.ก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง ส่วนยองวาก็รู้ว่าผอ.เนี่ยกำลังจะจากไป เธอเนี่ยก็ได้แต่นั่งก้มหน้า เพราะในใจเนี่ยยังโกรธแค้นผอ.แต่ยองวาเนี่ยก็รู้สึกผิดจึงร้องไห้ออกมา ในความฝันของยองวา เธอจะมาจบชีวิตอยู่ที่ทางรถไฟ แต่ผอ.เนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามไว้ ผอ.ก็ได้ขอให้ยองวารับหัวใจของเขากับลูกชาย แล้วสองพ่อลูกก็ได้จากไป ส่วนตัวหนังก็ได้ตัดจบ ส่วนตัวผมก็ได้คิดว่าถ้าตาแก่เนี่ยใจกว้างมากกว่านี้ ไม่กีดกันความรักของทั้งสอง เรื่องน่าเศร้าก็จะไม่เกิดขึ้นแบบนี้ แล้วส่วนตัวเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ